สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์แปดนาทีครั้งนี้ครั้งที่ แปดร้อยแปดสิบสอง นะครับ ผมประจำวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ก็เลยมาสักพักหนึ่งนะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วย เพิ่งออกมาจาก Clubhouse นะครับ โอเค เอ่อ วันนี้เป็นการทำครั้งที่สองของวันนะฮะ วันคืนก่อนเนี่ย ก็ไม่ได้ทำเนาะ เพราะว่าเผลอหลับไปนะฮะ จริงวันนี้ก็เหนื่อยนะ ฟังอยู่ Clubhouse ตั้งแต่สามทุ่ม <laughs> โอเค ก็แต่อย่างไรก็ดีฮะ ทำเถอะจะได้ จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นนิสัยของตัวเองว่าไม่ผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ตีสองแล้วไม่แน่ใจว่ามีคนเข้าฟังหรือเปล่านะ อ้อ หมอขออนุญาตนะ แชร์เข้ากลุ่มผู้มีบุตรยากหน่อยนะครับผม สักครู่นะครับ แชร์เข้ากลุ่มนะฮะ มีบุตรยาก โอเค โอเค เรียบร้อยครับ เอาแค่นี้พอ ก็ อ่า นี่นะครับ reference นะ อ้างอิงมาจากอันนี้นะครับ ก็หัวข้อเรื่อง prediction of pregnancy and live birth in couples with unexplained infertility after ovarian stimulation intrauterine insemination ก็คือว่าปัจจัยนะ ว่าปัจจัยใดบ้างที่จะบอกได้ว่าจะท้องหรือไม่ท้องนะครับ แล้วก็จะได้ลูกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าท้องกับได้ลูกนี่คนละคนละตัวชี้วัดกันนะครับ โอเค ในคนไข้ที่เป็นภาวะมีบุตรยากโดยแบบไม่ทราบสาเหตุนะ หลังจากทำการฉีดเชื้อ อ่า หลังจากทำการกระตุ้นไข่แล้วก็ฉีดเชื้อไป โอเค อย่างแรกก่อนนะครับ เรามาดูคำนิยามเนาะ คำว่า unexplained infertile คืออะไร ก็คือว่าไม่รู้ว่าไม่ท้องจากอะไร คือตรวจแล้วไข่ก็ดี มดลูกก็ดี ท่อนำไข่ก็ดี อสุจิฝ่ายชายก็ดีนะครับ คือแบบยังไม่สามารถอธิบายสาเหตุได้จากการตรวจเบื้องต้นนะ จากการตรวจเบื้องต้นนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้นะ พบประมาณ เดี๋ยวขอดูตัวเลขเป๊ะๆนะฮะ สิบห้าถึงสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือคนที่มาตรวจเนี่ยบางทีนะ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่รู้สาเหตุว่าไม่ท้องจากอะไรนะครับ อืม ไม่ได้มีปัจจัยของมดลูก ไม่ได้เป็นปัจจัยของรังไข่อย่างนี้เป็นต้นนะ หาเหตุไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้หนึ่งนะ นิยามของ มีบุตรยากโดยไม่ทราบสาเหตุ อันที่สองนะครับ pregnancy คืออะไร ก็คือการตั้งครรภ์นั่นเอง ซึ่งแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ อันแรกคือเขาเรียกว่า biochemical pregnancy คือก็คือตรวจฉี่หรือว่าเจาะเลือดแล้วพบว่าตั้งครรภ์ นะ แต่ว่ายังไม่เห็นตัวเด็ก เพราะว่าอันที่สองคือ clinical pregnancy นะครับ ก็คือเห็นอัลตราซาวด์แล้วเห็นหัวใจเด็กเต้นตุ๊บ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 นะสองอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะบางทีเวลาอัลตราท้องเนี่ย บางทีหลาย ๆ ครั้งนะเราอัลตราซาวด์ยังไม่เห็นนะครับนะเพราะนั้นอันนี้แยกกัน กับคำนิยามอีกอันหนึ่งคือ live birth คือ ได้เด็กที่เกิดแล้วคลอดออกไปอ่ะได้อุ้มเด็กกลับบ้านเนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยคือ เป็นตัวชี้วัดที่เขาเรียกว่าอะไรสำคัญที่สุดละกันอ่าโอเค เพราะว่าแน่นอนการตั้งครรภ์ทุกครั้งเราอยากได้เด็กกลับบ้าน ใช่ไหมเราไม่ได้อยากแค่ท้องเห็นว่าท้องแล้วก็ เกิดภาวะแท้งหรือว่าเกิดภาวะทารกตายคลอดอ่ะอันนั้นเราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือคำนิยามเนาะ โอเค อันนี้เนี่ยนะครับเป็นการศึกษาวิจัยเหตุผล เพราะว่าเขาอยากรู้เฮ้ยจริงๆมีปัจจัยใดบ้าง ที่จะบอกได้ว่า พอเดินมาถึงหมอปุ๊บเฮ้ยคนนี้ จะท้องไม่ท้องจะได้ลูกหรือไม่ได้ลูกนะเพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร guideline นะครับ แนวทางในการให้คำแนะนำว่าจะทำการรักษาแบบไหน จะฉีดเชื้อก่อนไหม หรือว่าจะข้ามไปเด็กหลอดแก้วเลย เพราะว่า มีข้อมูลค่อนข้างชัดว่าการไปทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยได้ลูกเร็วกว่านะครับ ใช้คำว่าเร็วกว่านะ เช่นอาจจะทำครั้งเดียวแล้วท้องนะครับ อืม เป็นต้น หรือว่าครั้งที่สองแล้วท้อง เพราะว่าโอกาสจากการ ท้องจากการฉีดเชื้อเนี่ยนะครับ ของแต่ละรอบนะ บางตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าถ้าไปทำเด็กหลอดแก้วโอกาสท้องอาจจะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบเป็นเท่าก็หลายเท่าเนาะ สิบ กับ สี่สิบ นี่ก็คือ สี่ เท่าเลยนะครับ เพราะนั้นโอกาสท้องก็เร็วกว่า เนี่ยครับก็เลยต้องต้องมีข้อมูลเบื้องต้นนะในการบอกให้คนไข้ตัดสินใจ และข้อมูลในนี้เนี่ยก็บอกว่า น้อยกว่าหนึ่งในสามนะครับ น้อยกว่าหนึ่งในสาม ที่จะท้อง จากการฉีดเชื้อ ส่วนที่เหลือ ต้องไปทำเด็กหลอดแก้ว นะครับ เพราะอย่างที่บอกโอกาสท้องจากการฉีดเชื้อเนี่ยไม่ได้เยอะนะ โอเค สรุปว่ามันมี factor ไหนบ้างนะครับ มีปัจจัยไหนบ้างที่จะบอกได้ว่า เออ ถ้าเยอะๆอ่าถ้าเยอะๆ จะมีโอกาสฉีดเชื้อแล้วไม่สำเร็จนะครับ ข้อมูลเอามาจากอันนี้ มุมนี้ อันแรกคือ หนึ่ง อายุครับ ถ้าอายุเยอะโอกาสท้องน้อย อันนี้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาไหนก็เห็นตรงกันนะครับ ยิ่งอายุเยอะ ยิ่งโอกาสท้องน้อยนะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองครับ กลุ่มที่เคยมีเคยแท้งมาก่อน อ่า เคยแท้งมาก่อน เหตุผลเพราะว่าถ้าเคยแท้งเนี่ย แปลว่าจริงๆ อสุจิก็น่าจะดี ท่อนำไข่ก็น่าจะดี แต่ว่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างทำให้แท้งไปนะ กลุ่มนี้เนี่ย ถ้าฉีดเชื้อแล้วมักจะติดง่ายกว่ากลุ่มที่ไม่เคยท้องเลยนะครับ อันที่สามคือรายได้ครับ ถ้ารายได้สูงมักจะโอกาสท้องมากกว่า อันนี้หมอไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันนะครับ เอ่อ ยังไม่ทราบเหตุจริงๆนะครับ ว่าทำไมคนรายได้มากกว่าถึงโอกาสท้องมากกว่านะครับ เดี๋ยวดูที่พูดผิดหรือเปล่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า จริงนะครับ รายได้มากโอกาสท้องเยอะกว่านะครับ อืม โอกาส อ่ะ หมายถึงว่ามีรายได้มากกว่า ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ มีโอกาสท้องมากกว่า ต่อมานะครับ ปัจจัยคือ กลุ่มที่ได้รับการรักษานะครับ คือเทคนิคในการให้ยงให้ยาเนี่ยมีปัจจัย อ่า เป็นผลนะครับ ที่ทำให้เกิดโอกาสท้องเยอะกว่านะครับ อันสุดท้ายก็คือว่า duration of of infertility คือถ้าสมมุติว่าปล่อยมานานแล้วไม่ท้องสักทีกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสท้องน้อยกว่านะครับ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่เพิ่งปล่อยไม่นานนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้า ปัจจัยนะครับ ที่มีผลนะ ที่มีผลว่าฉีดเชื้อแล้วจะได้ลูกกลับบ้านไปหรือเปล่านะครับผม โอเค แต่แน่นอนล่ะ มันเป็นปัจจัยเฉยๆนะครับ คงไม่ใช่ว่าเฮ้ยอายุเยอะแล้วจะไม่ได้ลองฉีดเชื้อ ปล่อยมานานแล้วไม่ท้องสักทีแล้วจะไม่ฉีดเชื้อ ไม่ทำการรักษาเลยคงไม่ใช่ แต่อย่างที่บอกเป็นข้อมูลนะครับ ในการคุยกับคนไข้เพื่อที่จะว่าเฮ้ยเราจะทำการรักษาแบบไหนดี จะฉีดเชื้อก่อนหรือว่าจะข้ามไปทำเด็กหลอดแก้วเลยนะครับผม โอเค อ้อ ลืมบอกอีกอันนะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยปี สองพันสิบหก นะครับ ก็ ห้า ปีที่แล้ว แต่เท่าที่อ่านก็ถือว่าข้อมูลใช้ได้นะครับ การศึกษาเยอะทีเดียวเนาะ อืม ทำเกือบ หนึ่งพัน คู่นะนะครับผม โอเค เสียงภาพและเสียงโอเคใช่ไหมครับ พูดไปตั้งนานแล้วจนจบแล้วเนี่ย โอเค คุณเข็มจิลา สวัสดีครับ คุณการ สวัสดีครับ เจเจ มาดึกมากเลย ใช่ครับ เพิ่งออกจาก Clubhouse มา คุณส้มโอ สวัสดีครับ คุณลิลลี่ คุณ แฮมออน ฮามอนนะครับ ถ้าหมออ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่อยู่ด้วยกันประมาณสัก ยี่สิบ คนนี่แหละนะครับ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม และยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้ เป็นวันตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับผม โอเค แล้วไงพบกันนะครับ การแพทย์แปดนาที เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ